ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชุมชนบ้านสหกรณ์ค่ะ นี่ก็คือศาลาประจำหมู่บ้านนะคะ
เรากำลังอยู่ที่ตลาดเปิดท้ายของชุมชนมีทุกวันอาทิตย์จะมีของคนในชุมชนมาขายบ้าง นี่ก็คือวัดประจำหนึ่งหมู่บ้านนะคะ
ก็อยู่ในชุมชนค่ะชื่อวัดสหกรณ์ซอยแปดนะคะ
ชื่อว่าวัดสากลซอยแปดนะคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสหกรณ์ที่อยู่ในชุมชนนะคะ จะเห็นได้ว่าริมถนนทั้งสองฝั่งจะมีต้นไม้เต็มไปหมด ทำให้ชุมชนมีความร่มรื่นค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตการทำสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านในชุมชนนะคะ นี่ก็คือต้นเสาวรสนะคะ คนในชุมชนส่วนใหญ่จะมีเกือบทุกบ้านเลยค่ะ ก็จะไว้กินเองบ้างแล้วก็นำไปขายด้วยค่ะ กิจกรรมในชุมชนตอนเย็นๆก็จะมีการเต้นออกกำลังกายกันค่ะ ตั้งเป็นชมรมของคนในชุมชนค่ะ สวนสละลุงดวนนะคะ เป็นสวนสละที่อยู่ในชุมชน เป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนต่างชุมชนมาเรียนรู้ด้วยค่ะ
มาที่เลยไม่บานที่เลย ดีดีดีบานไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเล็กว่าดูเนี่ยเดี๋ยววันนี้ยังส่งได้เนี่ยเนี่ยดอกนี้เนี่ยดอกนี้ยังส่งได้ครับ ตีว่าตีว่า เนี่ยเนี่ยติดแล้ว นี่เดือน เดือนพฤษภานี่ก็ได้กิน เดือนห้าเดือนพฤษภา นั้นถึงกินดอกไม่ได้ นี่บานแบบนี้